สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวผมเทพทองวันสนุยอีสานครับ สำหรับวันนี้เอาว่าวตัวใหม่มาลองครับว่าวสองห้อง นี่ครับ100เซนติเมตรลายธงชาติครับ ตัวครับ ว่าวสองห้อง120เซนติเมตรลายธงชาติครับ ตามมาเลยครับพี่น้องเที่ยวแรก ถ่ายวิดีโอ
ว่า
เส้นแรกครับพี่น้องสองห้อง100เซนติเมตรลายธงชาติต่อทางครับ ปลายทางจังหวัด โคราชครับ เอาสวยงามครับ เกียร์เดียวครับพี่น้อง เอาห้อง100 เซนติเมตรนายจะคาดครับ โอ้ลมนรกแตกได้ไปเลย โยก กัดจับวะ เอาดูตัวใช่ สวัสดีครับพี่น้องพาหลานมาแลนมาครับพี่น้องมาเลย จะต้องเชียกมัน ไปย้อน กำลังไล่เชียกพี่น้อง200 100 เซนติเมตร ลายธรรมชาติตัวหางครับ เสียกไล่มือเราเสียกจะบาดมือ ครับ พาหลานมาเรียนว่าวครับ ลมดีครับวันนี้ ดึงขึ้น นั่นแหละ ลมแห้ง ครับพี่น้องลมแห้งนะครับ เดี๋ยวไปแดงตัวหนึ่งโอกาสห้อง ลมเครื่องมาเสมอ ไปยาวเลย เรือโ
ปวดแขน
นะ
ปวดแขน
แกนปิดไว้ปวดแขน ปิดกล้องไว้ก็ได้พักกล้องไว้ก็ได้ ไปก่อน โอเค เดี๋ยวเขาผมเดี๋ยว ส่วนเจียงไว้ ลายมันอยู่ห้องตีกันได้เลย เร็วเร็ว เอ๊ะ ใช่อ่านได้ไหมเนี่ยอ่านดี จำปะ น้ำวะเนี่ย น้ำ โอ้ดีแง่เลย พี่โอน้ำพี่โอ ผ่านแล้วครับว่าวสองห้อง120เซนติเมตรจากชาติครับปลายทางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ต่อไปตัวหนึ่งเป็นว่าวสองห้อง100เซนติเมตร จากชาติปลายทางจังหวัดโคราชครับ บรรยากาศยามแรงครับและจะบังชลบุรีครับ สถานที่แลนเป็นศาลาประชาคมและฉบังชลบุรีนะครับพี่น้อง โอ้ติดลมเลย แห้งเอาฟิวกัด แห้งวะ เราติดลม สวัสดีครับพี่น้องชาวเบ้า มาดูการเอาว่าวลงของเจ้าหนูน้อย วัย13 ขวบครับ นี่ครับว่าว2ห้อง120เซนติเมตรลายธงชาติครับ เจ็ดผ่านเรียบร้อยครับ สาวลงไปไว้ เชือกของขา นี่ครับพาหลานหน่อยมาแดนเบาครับ มาลุ้นกันดูกันว่าจะจับเขาได้ไหมครับ เจ้าหนูน้อยวัย13 ขวบ ไทยไทยไทยน้อง โอเค ไปไว้ จับเข้าแล้วเด้อ เอาเทพานแล้วไปน้องวาว120เซนติเมตรได้ขาด มือไว้ ลงนิ่มๆ มาดูครับว่าจะจับเข้าได้ไหม สุดยอดเยี่ยมมาก หรือว่ามานี่ หันวาวขึ้นเห็นไหม นี่ครับว่า2ห้อง120ไอพี่โอเด้อ
เค